เปิดบ้านสุนารี ราชสีมา ยอมยกสมบัติให้อดีตสามีทั้งหมด เรียกได้ว่าคอเพลงลูกทุ่งคงไม่มีใครที่ไม่รู้จักสุนารี ราชสีมานักร้องลูกทุ่งคนหนึ่งที่มีผลงานอย่างต่อเนื่องนับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันแม้ว่าสุนารี ราชสีมาจะมีเส้นทางชีวิตที่ยากลำบากแต่ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจพยายามจนทำให้ผู้หญิงคนนี้ยืนหยัดบนเส้นทางสายลูกทุ่งได้อย่างสง่างามรวมไปถึงในเรื่องของความรักที่หลายคนไม่รู้ว่าเธอเคยแต่งงานมาแล้วมีลูกสองคนตอนนี้ก็โตขึ้นหล่อไม่เบากันเลยโดยสุนารี ราชสีมาเคยแต่งงานกับนายพานุมาตรอังกินันหรือผู้ใหญ่เตาะแล้วมีลูกชายด้วยกันสองคนคือน้องฮีโร่และน้องอาเธอร์แต่ภายหลังกลับพบว่าสามีของเธอนั้นมีภรรยาอยู่แล้วจึงทำให้สุนารี ราชสีมาตัดสินใจหย่าและยอมยกสมบัติให้สามีเป็นการแลกเปลี่ยนในช่วงนั้นเองที่สุนารีมีชีวิตสุดแสนจะระทมเธอมีเบื้องหน้าที่สวยหรูแต่เบื้องหลังขมขื่นและสุนารีได้บอกเล่าเรื่องในหนังสือ Pocket Book มือถือใหม่ใจร้องไห้หลังจากนั้นสุนารีก็มีข่าวว่าเธอเคยมีความสัมพันธ์กับเจนศึกศรียานนท์ลูกบุญธรรมของพยับคำพันธ์ซึ่งเปิดร้านสักลายที่พัทยาและทำหน้าที่ขับรถให้สุนารีทั้งสองคนมีความสัมพันธ์กันลึกซึ้งและสุนารีก็ได้ตั้งท้องกับเจนศึกแต่สุดท้ายสุนารีก็แท้งลูกในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ตอนที่อายุ สี่สิบ ปี อีกทั้งยังจบเส้นทางรักกับเจนศึกและเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สุนารีในวัย สี่สิบหก ปีก็ได้มายอมรับว่าตอนนี้กำลังคบหาดูใจอยู่กับวาลเตอร์หนุ่มจากประเทศเนเธอร์แลนด์ที่เธอได้มาเจอกันระหว่างที่ไปเที่ยวผับแห่งหนึ่งวาลเตอร์เองก็ดูจะยอมรับในตัวของสุนารีและสุนารีก็ชื่นชอบตัวของวาลเตอร์เช่นกันแม้ว่าทั้งสองคนจะมีอายุที่ห่างกันถึง ยี่สิบ ปีแต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคเรื่องความรักแต่อย่างใดและปุ๋ยพิมลวรรณหุ่นทองคำผู้ที่คอยให้คำปรึกษาเรื่องการศัลยกรรมกับสุนารีได้ออกมาโพสต์คลิปอัปเดตอาการของสุนารีผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมแคปชั่นว่าสุนสวยมากหลังศัลยกรรมดึงหน้าหย่อนคล้อยสามส่วนบนกลางล่างสร้างกรอบหน้าชัดให้หน้าดูสดชื่นขึ้นแก้ไขหนังตาตกเทคนิคซ่อนแผลใต้คิ้วไม่ต้องการทำชั้นตาใหม่สาวย้อนวัยไป ยี่สิบ ปีเลยจากนั้นในไม่กี่ชั่วโมงให้หลังปุ้ยก็ได้ลงรูปภาพเพิ่มเติมให้แฟนๆได้เห็นจากการเปลี่ยนแปลงกันชัดๆพร้อมกับข้อความว่าหูยสาวมากสวยมากจ้าสุนของพี่สุนบอกว่ากลับไปเหมือนตอนศูนย์ สามสิบสองค่ะพี่ปุ้ย